1 ปีมีแค่ครั้งเดียว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Little HIPPOPO วันนี้เป็น Special EP เราจะพามาดูพลุพร้อมกับทานบุฟเฟ่กันที่ฮิลตันพัทยา อันนี้จุดแรกคือสวมถุงมือเพื่อสุขลักษณะอนามัย จุดนี้ก็จะเป็นข้าวซอย อันนี้น่าจะเป็นอาหารเหนือปะ เป็นข้าวซอยเนื้อ ข้าวซอยไก่ แล้วก็แกงเขียวหวาน อันนี้น่าจะเป็นแบบโซนอาหารไทย โหแกงเขียวหวานน่ากินนะ
แกงเขียวหวานน่ากิน
บอกว่าก็มีแบบเป็นโซนข้าวซอยเป็นขนมจีน อันนี้ก็จะเป็นแบบน่าจะเป็นลายบุฟเฟ่ที่ตักเหมือนเป็นอาหารปรุงสุก
อาหารปรุงสุก
อาหารปรุงสุกพร้อมทาน อันนี้ก็เป็นบรอกโคลีผัดกุ้ง อันนี้ก็จะเป็นหอยลาย
อ๋อ
อบอะไรสักอย่าง ตัวนี้ก็จะเป็นแบบปลานึ่งมะนาว ปลากระพงหรือเปล่า คนนู้นก็จะเป็นลายบุฟเฟ่ที่เขาทำเป็น แบบเป็นซีฟู้ดย่าง
อืม
แล้วก็มารอรับอาหาร ส่วนนี้รู้สึกเคาน์เตอร์ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นอาหารปรุงสุก
นี่ผัดหมี่
เส้นหมี่ผัด ข้าวผัดนี้น่ากิน ขอกุ้งกั้งแล้วก็ปูค่ะ
เอากุ้งมาปูก่อนก็ได้ครับ
กุ้งกับปูก่อนก็ได้ เอาทั้งสองอย่างเลย กุ้งตอนนี้ก็จะเป็นกุ้งลายเสือกับกุ้งแม่น้ำนะคะสองอย่างนี่ก็จะเป็นลายบุฟเฟ่อาหาร ทะเล แล้วก็มีปูนึ่งด้วย1ชุด1ตัว
อืม
ขอบคุณค่ะ1ชุด นี่ก็จะเป็นพวกขนมปังฝรั่งเศสคือนี่วางให้ได้ตัดกันสดๆเลย แล้วก็จะเป็นขนมปังเฮดต่างๆเป็นแบบขนมปังกรอบขนมปังโฮลวีตขนมปังธรรมดา
อืม
terrine ตับไก่มี terrine มะเขือเทศแล้วก็มี terrine เห็ดด้วยนะคะอันนี้ก็จะเหมาะกับการทานคู่ขนมปังมาก
อืม
มีเนยชนิดต่างๆ
อืมใช่
พวกแซลมอนลมควันอ๋อนี่มีซาลามี่มีโซริโซ่นะคะ
ใช่
คือถ้าสาย western มาน่าจะถูกใจแล้วเขาจัด station สวยงามมากอ่ะ
อืมอืม
นี้ เอาอะไร
สวัสดีครับ
ปูอัดค่ะ
ของผมเอาเป็นแซลมอนครับ
แล้วก็แซลมอนค่ะ
ฮามาจิครับอ๋อทูน่า
ฮามาจิ
รวมได้เลยครับ
รวมได้เลยค่ะแล้วก็ตัวนี้ด้วยค่ะอันนี้เป็นซูชิใช่ไหมคะหรือว่าเป็นซาซิมิ
อ๋อซาชิมิ
เอาซาซิมิอันนี้ด้วย <laughs> อันนี้ขอเป็น2ที่นะคะ
อ๋อ
ถัดจาก station ที่เป็นซาซิมินะคะก็จะเป็น station ของพวกซูชิ ก็จะมีแบบน่ารักน่ารักวางอยู่บนเรือนะคะข้างๆ station ของซาซิมิถัดมาก็จะเป็น seafood on ice นะคะมีหอยแมลงภู่นะคะมีกุ้งต้มนะคะ แล้วก็มีหอยหวาน
มีหอย
นะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นพวกน้ำจิ้มนะคะซีฟู้ด ซอสบาร์บีคิวทะเลซอสค็อกเทลต่างๆถัดมานะคะเป็นหอยนางรม fruits de mer นะคะดูแบบฉ่ำๆหวานๆเนาะมีแบบเครื่องเคียงกระถินอะไรอันนี้จะเป็นคาเวียร์หรือเปล่า
โอ้คาเวียร์คาเวียร์ใช่ครับ
มีให้กินแบบคาเวียร์ด้วยนะคะ
อืม
มีขนมปังแครกเกอร์ต่างๆแบบว่าให้กินคู่กับคาเวียร์ด้วย วันนี้ต้องลองคาเวียร์ เอาชุดนี้ไปเก็บก่อนเราค่อยมาดูกันในรายต่อไปนะคะ แล้วก็โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนของพาสต้าสปาเกตตี้นะคะ เอาอันนี้1ชุดค่ะตัวนี้ค่ะ
โอเค
ชื่อยาวแล้วก็หอยเชลล์ตัวนี้1ชุด
อันเนี้ย
ค่ะอันนี้ก็จะเป็น station ของสปาเกตตี้นะคะเครื่องเคียงก็จะมีพวก มันย่างนะคะมีมันอบมีมันบด แล้วก็จะมีแบบพวกกระเทียมที่เขา grill มาให้เป็นแบบหัวใหญ่ๆเลยอันนี้เป็นสเต็กใช่ไหมคะ
ครับผมมีเนื้อวัวเนื้อแกะแล้วก็เนื้อหมูครับ
เอาเนื้อวัวนะครับ
กี่ชิ้นดีครับ
เอาชิ้นเดียวครับ
เอาชิ้นเดียวค่ะ
ชิ้นเดียวสุก medium
เอา medium rare ครับ
medium rare นะครับ
เมื่อกี้เราก็ได้ทำการสั่งสเต็กนะคะเป็นเนื้อวัวสุกแบบ medium rare นะคะ อันนี้จะเป็นพวกซอสต่างๆนะคะที่ทานกับพวกเนื้อ ตรงนี้จะเป็นโซนพิซซ่า ก็จะมีพิซซ่าหน้า แซลมอนลมควันครีมชีสนะคะ หน้าคาปริซิโซระโรซานะคะ แล้วก็พิซซ่าหน้าชีส หน้าชีสนี่ขอลองหนึ่งชิ้น
<laughs>
ลองหนึ่งชิ้น
หน้าชิ้นนี่ของชอบเลย
ใช่ชีส
ซุปอะไรนะครับ
ซุปข้าวโพดเนื้อปู หรือซุปปูเนื้อข้าวโพด
<laughs>
มีเดียมแรครับ
อ๋อนี่เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ถ้าเป็นสเต็กเนื้อแบบ medium rare นะคะ
สั่งเนื้อแกะไว้ครับ
แกะมีเดียมแร
ครับ
อ๋อใช่
ขอบคุณครับอ่ะโอเค
ก็เรามาลองชิมอาหารก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นซุปข้าวโพดใส่เนื้อปูนะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูอ่ะ เห็นเบคอน เห็นแครอท แต่ยังไม่เห็นเนื้อปู ขอชิมก่อน เป็นซุปข้าวโพดที่ไม่มีกลิ่นข้าวโพดเท่าไหร่ แต่มันอร่อยอ่ะ อร่อยแบบไม่ใช่ซุปข้าวโพด อร่อยดี คิดว่าอันเนี้ยเป็นเมนูเรียกน้ำย่อย จานที่สองนะคะ ขอลองที่สเต็กเนื้อออสเตรเลียนแบบ ก็สั่งมาแบบ medium rare นะคะ โอ้ ตัดง่าย มันยังดิบอยู่
มันเป็นแบบ medium rare ไงจริงๆอ่ะเขาบอกว่าเขาอาจจะแนะนำให้เป็นแค่ medium
ต่อไปนะคะ เรามาลองกันที่พาสต้าเส้นตายาเซลล่านะคะ เป็นซอสคาโบนาร่า เป็นซอสครีมนะคะ แล้วก็จะมีเบคอนตกแต่งประดับมาให้ด้วย ดี ได้กลิ่นของเห็ดทัฟเฟิลหน่อยๆด้วย มีความกลมกล่อม มีความนัว คือ ครีมที่เขาทำอ่ะ อร่อยมาก เด็กๆนะ มากับพ่อแม่นะ กินแบบเพลินเลยอ่ะ อร่อยมาก ต่อไปก็เป็นเมนู scallop ย่างกับแครอทและดอกกะหล่ำนะคะ scallop ตัวอวบๆขาวๆ แล้วก็มีการแต่งด้วยซอสแครอทอยู่ด้านล่าง มีดอกกระหล่ำมูมี่มูมี่อยู่ตรงนี้หนึ่งอัน โอ้ตัดง่ายนุ่มมาก ขอใส่ซอสแครอทหน่อย นุ่มมากแครอทเขาย่างมาดีมาก แล้วก็ไอซอสตัวแครอทน่ะ นี่เคยกินครั้งแรกนะ อร่อยมาก จะต้องลอง ต่อไปนะคะ เราก็ข้ามมาฝั่งเนื้อแกะบ้างนะคะ อันนี้เป็นเนื้อแกะแบบ medium rare นะคะ แต่ว่าที่เนี่ยคือเขามีซอสให้นะคะ แต่ว่าเราจะลองแบบไม่มีซอสก่อนนะคะ ซอสก็อยู่หน้า station ของอาหารเลย อันนี้เป็นเนื้อแกะแบบ medium rare เออมันอร่อยแฮะมันรับได้มันไม่ได้แบบเหมือนที่เราไปกินที่อื่นแล้วมันแบบมันทำให้เรามีภาพจำว่ามันไม่อร่อยแต่อันเนี้ยอร่อยอันนี้กินได้ขออีกคำหนึ่ง แล้วก็นอกจากแบบเนื้อแล้วเนาะเราก็มีส่วนของซีฟู้ดด้วยก็จะที่เราสั่งมาก็จะเป็นแบบกุ้งและปูคือก็จะเป็นรสชาติของกุ้งปูธรรมชาตินะคะอันนี้ก็จะไม่ชิมให้แต่ว่าเราจะ
ก็น่าจะเป็นแบบสดๆนะเขา
ใช่ <chuckles>
เน้นที่สดอยู่แล้ว
เออก็จะเป็นแบบว่ากุ้งปูแบบธรรมชาติก็จิ้มจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆกันนะคะแต่ว่าเราชอบมากในนี้นะคะก็จะเป็นซาซิมิมีปูอัดมีแซลมอนซาซิมิมีกุ้งหวานปลาฮามาจิค่ะอันนี้ก็จะถูกใจตากล้องเป็นพิเศษนะคะสำหรับเราก็จะถูกใจตัวกุ้งหวานเป็นพิเศษ ขอชิมแบบสดๆ อร่อย รสชาติดีมาก ต่อไปเราจะมาลองชิมในโซนของอาหารจีนดูบ้างนะคะ ก็จะเป็นป๋อเปี๊ยะเป็ดสูตรฮ่องกง ความอร่อยก็คือเป็นความอร่อย standard พื้นฐานของปอเปี๊ยะแต่มันมีเป็ดอยู่ซึ่งเราอ่ะไม่เคยกินปอเปี๊ยะเป็ด แต่แป้งหนาไปนิดนึง แป้งหนาไปนิดนึงก็ แต่พอมันกินกันแล้วรวมๆซอสเขาก็อร่อยไงให้อภัยได้ ต่อไปนะคะเรามาลองชิมกันนะคะกับตัว honey ham หรือว่าแฮมที่อบน้ำผึ้งนั่นเองย่า เป็นแฮมที่อร่อยนะแต่ว่าเราว่ามันไม่มีกลิ่นน้ำผึ้งถ้ามีน้ำราดหน่อยก็น่าจะดีกว่านี้แต่ว่าเปล่าๆก็คืออร่อยเลยค่ะ แล้วก็
อันนี้น่าเป็นตัวไฮไลท์นะครับ
ใช่เป็นตัว special menu เลยอะก็คือจะเป็น หอยนางรม Fille de Claire นะคะแต่ว่าความ special ตรงไหนซูมเลย มันจะมีตัวไข่ปลาคาเวียร์นะคะทั้ง2ชนิดซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรบ้างแต่ว่าสีดำๆนั่นคือก็จะเป็นปกติทั่วไปแต่สีแดงเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร คูลมากอ่ะ โอ้ยอันนี้ก็จะเป็น station สุดท้ายแล้วก็จะเป็น station ของ dessert ของหวานนั่นเองอุ้ยน่ารัก เป็นเค้กแบบเป็นคำแบบน่ารัก มีหลายอย่างมาก นอกจากเค้กแล้วถัดมาก็จะเป็นแบบผลไม้ มีผลไม้ด้วย แล้วก็มีเค้กที่เป็นเค้กคาราเมลคัสตาร์ดนี่น่าลองมาก น่ากินมากหู มีใครมาเปิดประเดิมทานผลไม้ไป ทานผลไม้หายไปแล้วหนึ่งชิ้น ฉันจะต้องมาเจอที่นี่ให้ได้ น่ารักอะเค้กแบบอลังการน่ารักมากแบบดูดีมาก ไอศครีมโหรสชาติมีเยอะมาก
อืม
นี่เราชอบอันนี้เป็นฟองดูช็อกโกแลตนะคะ แบบเสียบไม้มีมาการองนี่ <laughs> เครป it is a crepe ก็ตาม step ของรายการ Little Hippopo นะคะ เราก็จะมาจบกันที่ของหวาน เพื่อนๆดูออกไหมว่านี่มันเป็นเค้กหรือเปล่า
อืม
คือตอนที่อยู่ที่ station เค้กอะมันสวยมากเลยนะ แต่ไปดูใน rerun แล้วกัน <laughs> ว่ามันเป็นยังไง
เราหยิบมาเองเราเละ
ขอชิมตัวนี้ก่อนแล้วกัน คือต้องบอกว่าของหวานเขามีเยอะมากเลยนะ แบบมีหลากหลายอลังการงานสร้างมากอะ
นะ มันเยอะจนเขาไม่ติดชื่ออะ
เออเขาไม่มีชื่อให้ เราก็จะกินให้แล้วกันว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ตอนที่เค้กหน้าตาไม่เหมือนเค้กแต่มันคือเค้ก เฮ้ยมันไม่ใช่เค้กมันเป็นทาร์ต มันคือแป้งทาร์ต มันหวานเกินไปเราไม่ชอบทานหวาน แต่เรา
ต้องกินคู่กับราสเบอร์รี่ป่ะ
อาจจะใช่ อืม ใช่ ต้องตัดด้วยราสเบอร์รี่มันถึงจะกลมกล่อม คือมันหวานนะ อันนี้มันหวานมาก ราสเบอร์รี่มันก็จะเปรี้ยวๆใช่ไหม พอกินกันก็ complete อร่อยพอดี อันที่สองเนี่ยมันเป็นมาตัว base มันเป็นมาการองนะ แต่ตัว top อะไม่รู้จริงๆว่าคืออะไร ขอชิมก่อน เป็นมาการองหน้ามะม่วง ส่วนตัวนี้เราไม่แน่ใจอะ ว่าคืออะไร เหมือนพานาคอตต้าแต่ไม่ใช่
ขนมหม้อแกง
เราไม่รู้จริงๆวันนี้คืออะไร แต่มันอร่อยมาก แค่นี้ ของวันที่เรามามีแค่นี้ ก็ mission complete ไปอีกหนึ่งบุฟเฟ่นะคะ กับห้องอาหาร Edge ที่ Hilton Pattaya นะคะ วันนี้นะคะ รายการ Little Hippopo ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ก่อนจะไปเนี่ยเราไม่ลืมเลย เราจะทิ้งบรรยากาศของงานพลุที่ Hilton Pattaya ให้ด้วย เพื่อนๆ ไปชมกันเลยค่ะ